สวัสดีนะคะวันนี้ค่ะพอจะมาแจ้งข่าวเรื่องว่า พอจะล้าง channel นะคะ แล้วก็ ลบคลิปนะคะ คลิปจากกิจกรรมคลิปสกุชชี่แล้วก็ คลิปจับฉลากพอก็จะลบนะคะ แล้วก็ลงคลิปนี้แทนนะคะ คือ พอจะมาจัดกิจกรรมในคลิปนี้ด้วยนะคะ มันอาจจะมีตำหนินะคะพอก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ คือ พอจะให้แค่รางวัลเดียวนะคะ ได้5ชิ้น เดี๋ยวไปดูอันแรกที่โอ๊ยมึงขอโทษค่ะเมื่อกี้โดนกล้อง ไปดูอันแรกกันเลย อันแรกนะคะจะเป็น โดรายากินะคะ ก็จะมี ตำหนิแค่ตรงนี้นะคะ ตรงที่มันแตกๆนะแต่นุ่มมากอะ แบบบีบได้สนุกเวอร์ ก็ข้างหลังแค่นี้ข้างหลัง นี่ค่ะเป็นพวงกุญแจนะคะ ไปดูชิ้นที่2ที่พลอยแจกกัน อันนี้ตำหนิอาจเยอะแต่พลอยขออภัยนะคะ คือพลอยจะส่งฟรี EMS นะคะ ก็ อย่าลืมมาเล่นกันนะ แล้วก็นี่นะคะตำหนิ เพราะทุกคนอาจจะไม่ชอบ ข้างๆก็จะมีประมาณเนี้ย มันหลุดด้วยนะคะ ขออนุญาตบีบนะ มันก็สโลว์นะ จริงๆ มันสโลว์ ไปดูชิ้นที่3จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ จะมีตำหนิแค่นี้ แล้วก็ข้างหลังนิดนึง มันไม่ค่อยเห็นอะ นี่ตามนี้นะ มันจะนุ่มกว่าไอโดรายากินิดนึง เป็นเหมือนกันค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ แฮมเบอร์เกอร์ ดูชิ้นที่4กัน ชิ้นที่4เป็นวัฟเฟิลนะคะ slow นะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ ดูความ slow นะ รอกล้องโฟกัสนิดนึง ก็ slow อยู่อะ ดูชิ้นที่สุดท้ายกันเลยค่ะ จะเป็นนี่โทคุมะ slow ด้วย ก็จะมีตรงนี้เป็นหน้าหมี ก็ตรงนี้แล้วมันก็จะออกเหลืองๆเห็นปะถ้าดูไกลมันจะเหลืองมากอะแป๊บนึง โอเคแล้วพอจะปิดไฟให้ดู มันก็จะแบบประมาณนี้ตรงนี้มันจะดำๆมันเป็นโคมไฟนะคะ มันก็จะออกดำๆอย่างนี้ แล้วก็ข้างหลังนะ แต่ถ้าพอเปิดไฟมันจะมองไม่เห็นไง ไม่เห็นเห็นนี่ นะคะพอจะแจกที่5รางวัล ก็มีตามนี้นะคะ5ชิ้นนะ คือ พอไม่แน่ใจว่าพอจะจับวันไหนนะคะ เดี๋ยวคนเล่นเยอะเมื่อไหร่พอจะจับเมื่อนั้นเลย รางวัลกิจกรรมต่อไปอาจจะแจกสูตรสลาม นะคะก็หรือไม่ก็แจกเป็นสกุชชี่เหมือนเดิม นะคะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะคะก็คือลืม บอกเรื่องกติกานะคะกติกาคือกดติดตาม channel พลอยนะคะแล้วก็ เขียนชื่อ ID Line หรือเบอร์โทรศัพท์ หรือเฟซนะคะ แล้วก็เขียนชื่อโรงเรียนก็เขียนชื่ออายุนะคะเพียงแค่นี้นะคะก็ได้เล่นกันแล้วค่ะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะอย่าลืมมา เล่นกันด้วยนะ ค่ะ